อยู่เด้ คือแต่ว่าอันผู้หญิงคนที่มันขนเงินจากอันเยอรมันนี่นะ จั่งใดมันจั่งบ่คิดว่าซั่นดอก ถ้าเขามีผัวอยู่เยอรมันอีหลีอีหลอกะดอกะเดีย จั่งใดเขาจั่งบ่คิดว่าเขามีกฎข้อห้องข้อห้าม เขามีกฎว่าเอาออกได้เท่านั้นเท่านี้เนาะพี่น้องคะ งืด มันก็เลยทำให้ปลาเน่าหนึ่งตัวมันเหม็นไปทั้งของค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้องคะ เช้าๆ วันเสาร์ อุ้ย ได้เกือบอาทิตย์แล้วพี่น้องคะ ลมหนาวมาแล้วพี่น้องคะ ไผมีคู่มีเคียงก็ดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไผมีคู่มีเคียงก็พอได้กอด พอได้อุ่น <laughs> แต่วิไลนี่คือสิได้กอดขวด โอ้ บ่แม่น <laughs> เสื้อมันเป็นรูปขวดไหมค่ะ ก็เลยว่ากอดขวดเนาะค่ะเนาะ กอดหมอนนี่แหละค่ะ จั่งวิไลก็กอดหมอนนอนหนาวไปละค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็วีส่งวีซ่าก็บ่ทันได้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ วิไลเว้าเรื่องวีซ่าพี่น้องค่ะ มีพี่ๆ เพื่อนๆ ถามมาว่าเมื่อไหร่วิไลจะเดินทางไปประเทศเยอรมันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ครั้งที่วิไลเฮ็ดวีซ่าเมื่อปี 2020 เนาะ แรกเริ่มเลยเมื่อปี 2020 ที่วิไลเฮ็ดวีซ่าระยะยาว หรือวีซ่าเพื่อเรียนภาษาเยอรมันเนาะค่ะพี่น้อง มานี่วิไลจำได้ว่าประมาณ 1 เดือนกับ 17 วันพี่น้องค่ะ ที่วิไลได้รับเล่มเนาะค่ะเนาะ คือว่าที่วิไลได้รับการตอบรับแล้วก็เข้าไปรับเล่ม เอาพาสปอร์ตไปรับเล่มอยู่สถานทูต ครั้งนั้นวิไลจำได้ว่าประมาณ 1 เดือนกับประมาณ 1 เดือน 17 10 กว่ามื้อนี่แหละค่ะพี่น้องคะ วิไลได้ประมาณเดือนกว่าๆ วิไลยื่นไปก็ประมาณเดือนกว่า เดือนเกือบจะ 20 วันเนาะ บาดนี้ครั้งที่แล้วเขาบอกว่าไม่ เพราะที่ครั้งล่าสุดที่วิไลยื่นเนาะค่ะพี่น้องคะ ครั้งล่าสุดวิไลยื่นไปวันที่ 18 เนาะค่ะ ยื่นไปเดือนกันยาเนาะค่ะ ตุลาก็มา 1 เดือน นี่พฤศจิกา วันนี้วันที่ 18 พฤศจิกาพี่น้องคะ วันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายนเนาะ ก็ครบจบ 2 เดือนเต็มๆ แล้วเนาะ แต่ตอนที่เรายื่นเขาว่าวีซ่าระยะยาว ระยะการทำงานหรือว่าการยื่นไปก็ประมาณ 2 หรือ 3 เดือน ถึงจะรู้ผลพี่น้องคะ แต่จริงๆ แล้วอาจจะไม่ถึง ที่นี่พี่น้องคะ ด้วยเหตุผลที่วิไลมานั่งเว้า ด้วยเหตุผลที่วิไลมานั่งว่ามื้อนี้ก็คือว่าการวางแผนเอาไว้เรื่องการเรียนของวันที่เท่านั้นเท่านี้ หรือว่าการที่คุยกับโคปิงเนาะค่ะเนาะ ก็เพื่อเรียนภาษานั่นแหละ กับสถานที่เราจะไปเรียนภาษานั่นแหละค่ะพี่น้องคะ หรือว่า Fachhochschule ที่ติดต่อไว้นั่นเนาะ ทีนี้เราไม่ได้ไปตามกำหนด เพราะว่าครั้งแรกเราคิดว่ามันจะไม่นานถึง 2 เดือนประมาณนี้เนาะแต่ทีนี้ครั้งนี้มันนาน พี่น้องคะหนึ่งปัจจัยเนาะที่วิไลบอกกับเพื่อนๆที่แบบว่าเขาก็มีแฟนคนเยอรมัน หรือว่าในเพจของพ่อบ้านเยอรมันเนาะในเพจของพ่อบ้านเยอรมันที่วิไลได้เบิ่งข่าวๆเนาะแล้วก็ที่วิไลได้รู้หรือว่าได้เว้าได้พูดได้คุยกับสาวสายฝอที่จากประเทศเยอรมันคือกันค่ะพี่น้องคะก็คือแบบว่า พี่น้องคือสิจำได้เนาะค่ะเพื่อนๆทุกว่าทุกคนอาจจะจำได้ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินหรือว่าอาจจะเคยได้รู้ข่าวๆเรื่องที่ว่าหญิงไทยเนาะค่ะเนาะหญิงไทยโดนจับที่สนามบินที่ประเทศเยอรมัน เพราะว่า พกเงินมา ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ 3-4 ล้านบาทไทยเนาะค่ะพี่น้องคะหรือว่า ถ้าตีเป็นเงินยูโรก็ได้ยินข่าวประมาณแสนกว่ายูโรนี่แหละค่ะวิไลก็ได้ยินประมาณนั้นเนาะเพราะว่าตอนนี้มันยูโรหนึ่ง38 บาทกว่าๆเศษๆพี่น้องคะทีนี้ถ้าตีเป็นเงินไทยมันก็เกือบ3ล้านเกือบ4 3ล้านเกือบ4ล้านเนาะค่ะพี่น้องคะสิเศษสิปลายเท่าใดเฮาก็บ่ฮู้แต่ว่ามันก็เป็นเงินที่เยอะ และอีกอย่างหนึ่งมันได้ วิไลกับเพื่อนหรือว่าสาวๆสายฝอเยอรมันที่คุยกันเนาะค่ะหรือว่าจากที่วิไลอ่านในเพจพ่อบ้านเยอรมัน หรือว่าจากที่รู้ข่าวมา มันไม่ละเอียดละออเหมือนข่าวที่เมืองไทยเนาะค่ะข่าวที่เมืองไทยถ้าเฮาเบิ่งข่าวเบิ่งหยังถ้ามีข่าวมีหยังปุ๊บก็จะเจาะไปว่าเหตุผลอะไร เขาจะต้องเข้าไปถามว่าทำไมถึงพกเงินมาเยอะเอาเงินมาจากไหนทำงานอะไรผู้หญิงคนนั้นมีผัวที่ประเทศเยอรมันหรือไม่ หรือว่าเธอไปครั้งแรกหรือว่าเธอถูก จังไดล่ะ เธอหิ้วกระเป๋ามาให้เขาแล้วก็ เธอโดนหรือว่าจังใดคือเหตุผลหรือสาเหตุต้นสายปลายเหตุเราไม่รู้เนาะค่ะพี่น้องคะแต่เขาเขาเจ้าเจ้าเฮาเฮานี่ก็คุยกันเออสงสัยผู้หญิงคนนี้จะเคยไปเยอรมันครั้งแรกหรือว่าสงสัยผู้หญิงคนนี้จะโดนหลอก สงสัยผู้หญิงคนนี้จะแบบหิ้วกระเป๋ามาให้เขาแบบโดยที่ไม่รู้ว่ามีเงินในกระเป๋าหรือว่าจังใดมันก็เป็นการสันนิษฐานสำหรับวิไลคุยกันเนาะค่ะเนาะแต่เหตุนี้หรือว่าข่าวนี้เกิดขึ้นมาที่นี่พี่น้องคะประเทศเยอรมันเขาก็จะเข้มงวด แล้วก็ทำให้คนอื่นๆที่เขาเดินทางไปที่นั่นมันก็เกิดประสบกับปัญหาด้วยกันเนาะจังของวิไลทำวีซ่าครั้งก่อนนี่วิไลถาแป๊บเดียววิไลก็ได้แต่ที่นี่พี่น้องคะนี่วันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายนนี่ครบจบ 2 เดือนพอดิบพอดีเนาะค่ะ2เดือนพอดี วันนี้ตอนเช้าวันที่ 18วันที่ 18 กันยา ที่ผ่านมาเนาะค่ะก็วิไลไปยื่นวีซ่าพอมาถึงวันนี้ก็ 2 เดือนเต็มๆเนาะค่ะพี่น้องคะ2เดือนเต็มๆที่ครบ 2 เดือนในการยื่นวีซ่า อันภาษาบ้านเฮาว่าอัน ปลาตัวเดียวเหม็นทั้งของเลยค่ะพี่น้องคะ อัน ปลาอยู่ในถังตัวเดียวเนี่ยปลาหนึ่งตัวถ้ามันเน่าถ้ามันเหม็นเหรอมันก็เหม็นไปหมดนะพี่น้อง มันทำให้ตัวอื่นตัวอื่นๆปลาตัวอื่นๆได้รับกลิ่นเหม็นไปด้วยนะ <laughs> พี่น้องคะแม่นบ่เนาะอันถ้าภาษาอีสานบ้านเฮาว่าง่ายๆเปียกๆเมียกๆโลดบอกง่ายๆเอาง่ายๆก็คือปลาตัวเดียวปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งของเนาะพี่น้องคะอันนั้นไปหาปลาแล้วปลามันเน่าตัวเดียวมันเหม็นอยู่ในของตัวเดียวมันก็เฮ็ดให้ของเหม็นไปหมดเนาะค่ะพี่น้องคะมันก็กลิ่นคลุ้งไปเต็มของว่าปลาตัวอื่นแม่นบ่ตายแม่นบ่เน่ามันก็เหม็นไปนำเนาะค่ะพี่น้องคะเว้าแบบเปรียบเทียบประมาณนั้นเนาะก็เลยแบบว่าโอ๊ยเนาะ พ่อใหญ่เราก็ถามว่าวิไลเธอ เขียนเข้าไปสอบถามสถานทูตหรือยังก็เลยบอกว่ามันยังไม่ครบ2 เดือนฉันยังไม่เขียนหรือว่าฉันไม่อยากจะเขียนเพราะว่าเขาก็บอกแล้วมันจะต้องเป็นแบบนั้นไปตามกฎตามขั้นตอนเนาะค่ะพ่อใหญ่เราก็ ถึงบอกว่าโอเคเราพลาดในคอร์สที่เรียนของช่วงนี้ไปแล้ว แล้วเราค่อยมาดูช่วงใหม่ แต่ว่าเราก็รอนะคะรอจากสถานทูตนี่แหละค่ะพี่น้องคะ เท่าที่วิไลฮู้มาเนาะ ผู้หญิงไทยเฮาที่อยู่เยอรมันหรือว่าที่อยู่แต่ละประเทศ หรือว่าผู้หญิงไทยในบางกลุ่มเนาะค่ะเนาะอันถ้ามันไปกระทบกระเทือนผู้ใดวิไลก็ขอโทษขออภัยใต้ต้นบักตูมด้วยค่ะเท่าที่วิไลฮู้มาเนาะการขนของไปแบบว่าการฝากซื้อการ มันจะมีชอบหิ้วของกันไป แล้วก็เอาไปแบบไม่ได้เสียภาษีเนาะค่ะเนาะหรือก็ชอบซื้อของกันไป แล้วก็เอาของมาขายเอาของไปขายแบบหิ้วไปหิ้วมาแบบรับจ้างหิ้วของอะไรประมาณนั้นเนาะค่ะเท่าที่วิไลฮู้เท่าที่วิไลได้ยินมาและวิไลก็เคยสัมผัสกับคนพวกนั้นที่เป็นกลุ่มสาวไทยที่อยู่ในเขตที่วิไลอยู่ก็มีค่ะวิไลก็ได้ยินแบบว่าเขารับตรงนั้นเขารับตรงนี้เขาแบบว่ารับหิ้วของได้ค่าหิ้วของเล็กๆน้อยๆแล้วก็หิ้วมาขายแน่หิ้วเอาไปให้หรือว่ารับผู้นั้นผู้นี้จ้างให้แต่บางครั้งมันก็เป็นการที่แบบ บางครั้งมันก็ถูกค่ะบางครั้งมันก็เขาโอเค มันไม่ได้ความผิดที่เขาจะหิ้วของเล็กๆน้อยๆจากพ่อจากแม่ไปฝากอันนั้นคือไม่ผิด แต่ในบางกรณีมันก็มีแบบเหมือนการค้าการขายเหมือนกับการหลีกเลี่ยงภาษีเหมือนกับการหนีภาษีของเขาเนาะค่ะพี่น้องคะถ้ามันไปกระทบกระทั่งผู้ใดกับวิไลก็ขอโทษเด้อค่ะวิไลเปรียบเทียบในบางกลุ่มที่ลักลอบทำเนาะค่ะในบางกลุ่มที่ทำแบบไปตามธรรมดาเสียค่าน้ำหนักหรือเอาแค่อะไรไปขายเป็นธรรมดามันก็ไม่ผิดหรอกค่ะเพราะเราทำมาหากินเนาะแต่ในบางกลุ่มที่ทำแบบว่า หลบเลี่ยงเขาหรือพอเขาโดนจับมันก็ เหมือนกับคนอื่นเนาะค่ะเนาะมันก็เลยทำให้คนอื่นที่บางครั้งที่แบบ เหมือนโอกาสในบางครั้งมันโอ้เว้ายากพี่น้องค่ะ <laughs> เว้ายากก็คือความหมายว่านั่นแหละปลาเน่าตัวเดียวมันเหม็นไปทั้งของอ่ะล่ะพี่น้องค่ะวิไลกับพ่อใหญ่ก็กำลังรออยู่เนาะรอว่าวันนี้ครบ1 เดือนพอดีวิไลกสิถาประมาณจักวันอาทิตย์หน้าเนาะค่ะพี่น้องคะวิไลกสิรอประมาณอาทิตย์หน้าจังสี่ร่างเอกสารหรือว่าเขียนเมลเนาะค่ะเขียนเมลเข้าไปเพราะแต่ละครั้งถ้าวิไลมีข้อความที่อะไรที่แบบว่าติดขัดหรือปัญหาเราก็จะเขียนเข้าไปสอบถามในสถานทูตไม่ผิดหรอกค่ะเราเข้าเขียนเข้าไปถามเพื่อสอบถามได้เนาะพี่น้องที่ใส่สีดำวันนี้ใส่สีดำทั้งชุดเพราะว่าอะไรคะเมื่อคืนนี้
ว่าหยังคะ
หมู่บ้านข้างๆวิไลมีหมอลำเนาะค่ะเว้าเต้าไปจักหน่อย <laughs> เว้าให้เต้าเว้าให้ฟังเป็นหยังจังใส่สุดดำเพราะว่าในหมู่บ้านวิไลก็อีกแล้วค่ะพี่น้องคะคนเจ็บคนป่วยผู้เฒ่าผู้โถเนาะเพิ่นก็คือว่าล่ะค่ะผู้เฒ่าผู้โถก็คือหมากไม้อันล่อล้นขวัญเนาะถ้าเป็นภาษาบ้านเฮาก็ว่าหมากไม้ล่อล้นขวัญคือว่าอายุหลายแล้วเพิ่นก็ ธรรมดาเนาะมันก็คือหมากไม้มันหมากไม้ตอนมัน เติมมันโตมันมาเป็นดอกเป็นผลเป็นผลมาพอมันเฒ่ามันแก่พอกินพอสุกแล้วมันก็เป็นหมากไม้ที่ล่อล้นขวัญเนาะนั่นเนี่ยเพิ่นก็เฒ่าแล้วล่ะเพิ่นก็ป่วยไปนำเนาะค่ะเนาะคือเปรียบเทียบกับคล้ายๆว่าหมากไม้ล้นขวัญนะคะมันล่อสิล้นขวัญเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็สิไป กินท่านเนาะค่ะ เดินขึ้นไปนี่ค่ะกลางหมู่บ้านนี่ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับหมู่บ้านข้างๆไม่เป็นเพราะว่าบ้านวิไลมี3หมู่บ้านคือเว้าให้ฟังเนาะค่ะในเขตเดียวกันมันมี3หมู่บ้าน2วัด1โรงเรียนเนาะค่ะเนาะบ้านวิไลสิมีวัดหนึ่งแต่กลางบ้านก็บ่มีวัดเพิ่นก็เข้าไปร่วมวัดทั้งผู้แน่เขามาร่วมวัดทั้งพี่แน่แล้วก็มันก็สิมีวัดอีกวัดหนึ่งเนาะค่ะ3คุ้ม3หมู่บ้านในคุ้มเดียวกันในคุ้ม3คุ้มแต่ว่า2วัด1โรงเรียนเนาะค่ะ เพิ่นมื้อนี้ก็บางอีกเฮียนนึงเขาเจ้าสิส่งสการมื้อนี้เขาเจ้าวันนั้นเพิ่นก็ป่วยเนาะเพิ่นก็ผู้เฒ่าคือกันหลงๆลืมๆเราก็เพิ่นล้มผู้เฒ่าพี่น้องคะคือแม่ของวิไลล่ะ ถ้าแข็งคือถึงบ่จะแข็งแรงเดินเหินก็โอเคอยู่ค่ะเดินเหินย่ำเดินเหินใดก็โอเคแต่ว่าคนแก่คนมีอายุเราต้องระมัดระวังพี่น้องคะเป็นบทเรียนนี่คือว่าคือแม่ของวิไลล่ะคือ เพิ่นย่างไปไสมาไสเพิ่นก็โอเคแต่ถ้าได้ล้มเนาะเพิ่นพลาดเพิ่นล้มในห้องน้ำแม่ของวิไลออกจากห้องน้ำมาเพิ่นมาล้มอยู่หน้าห้องน้ำแต่ดีจังถึงว่ามันบ่เป็นปูนเนาะค่ะหัวเลยบ่ได้นอกแต่ถึงว่าถ้าผู้เฒ่าล้มแล้ว การล้มกระดูกกระเดี่ยวพี่น้องคะกระดูกกระเดี่ยวหรือว่าร่างกายมันบ่คือ จังหมู่เจ้าหมู่ข่อยเนาะเรายังหนุ่มยังแน่นเอาไม่เป็นไรแต่ถ้าผู้เฒ่าได้เพิ่นได้ล้มแล้วบัดนี้เพิ่นก็สิเป็นเจ็บเป็นออดเป็นกระดูกเป็นนั่นเป็นแน่ล่ะค่ะถ้าพ่อแม่ผู้ใดยังอยู่กับวิไลก็ขอฝากขอเตือนนี่เด้อถ้าเพิ่นได้ล้มเนาะค่ะเนาะ การเดินเหินเดินหยังกับพยุงก็ดูแลเพิ่นให้ดีแต่ถ้าเพิ่นได้ล้มเพิ่นได้ประสบอุบัติเหตุในการล้มคุกคานแล้วมันก็จะทำการให้ร่างกายที่แบบว่ามันเปลี่ยนแปลงนะคะพี่น้องคะตอนแม่วิไลล้มนี่เราก็เป็น สันกระดูกสันหลังเราก็ได้ค้ำเหล็กอยู่เป็น2เดือน3เดือนพอได้เอาเหล็กออกแล้วบัดนี้ก็เป็นออดเป็นแอดเป็นปวดเป็นอย่างมากล่ะค่ะจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะผู้เฒ่าได้เป็นแล้วเอาล่ะค่ะพี่น้องคะอย่าเอาลายใหญ่ห่างเนาะค่ะเนาะอันแต่ว่ามื้อนี้ทางคุมบ้านดอนกลางเขาเจ้าส่งสการเนาะค่ะแต่คุมบ้านโนนสูงนี่เพิ่นหัวตะไปเมื่อคืนนี้ประมาณ3 ทุ่มวิไลจริงๆเขาเจ้าไปเบิ่งหมอลำน้องสาวถามมาไปเบิ่งบ่ว่า เขาเจ้ามีบุญมีงานแล้วก็เจ้าเอาหมอลำสมจิตบ่อทองมาว่าซั่นว่าโอ๊ยไปโลดวิไลน่ะเป็นคนที่แบบว่าถ้าบ่เริ่มต้นกินเหล้ากับหมู่กับพวกแต่หัวค่ำถ้าน้ำแอลกอฮอล์บ่เข้าปากวิไล บ่ลองไปนะคะพี่น้องคะถ้าได้เห็นวิไลไปฟ้อนหน้าฮ้านก็คือนั่นไงค่ะมีสีมึนๆจังน้อยแล้วหน้าเริ่มด้านแล้วจังกล้าไปเต้น <laughs> ยังกล้าไปแต่ว่าเมื่อคืนบ่ไปค่ะนอนอยู่ประมาณจัก3 ทุ่มก็ได้ยินเสียงเขาเจ้าจุดประทัดเนาะค่ะวิไล มื้อเช้านี่ขี่มอไซค์ไปแล้วเทื่อนึงว่าสิไปจ่ายในหมู่บ้านวิไลมีจ่ายครับฌาปนกิจค่านั้นค่านี้เนาะค่ะเป็นเพื่อนช่วยเพื่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าวิไลบ่พอแต่ว่าเขาเจ้าว่ามื้อนี้มันบ่ได้มีอีหยังหลายดอกเพราะว่าเพิ่นหัวแต่หมดบุญไปเมื่อคืนถ้ามีก็สิมื้ออื่นก็สิเริ่มมีแนวยุ่งแนวยากเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะความเจ็บความไข้หรือว่าชีวิตคนเฮาเนาะมีเกิดแก่เจ็บตายเป็นวงเวียนของชีวิตเนาะมันเป็นวัฏจักรเป็นเหมือนกงจักรเป็นเหมือน วัฏจักรของชีวิตเป็นเหมือนวงเวียนชีวิตเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมีเกิดมีแก่มีดับเนาะค่ะแล้วก็มีเกิดมีแก่มีเจ็บแล้วก็มีดับไปมันเป็นวงเวียนของชีวิตเกิดแก่เจ็บตายเป็น ธรรมดาของสัตว์โลกเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังหมู่เจ้าหมู่ข่อยจังวิไลเว้าจอยๆอยู่นี่ก็จักมาหูมือใดก็คือว่าล่ะค่ะวิไลก็ขอให้อยู่ไปจน90เล่นขี่ก็ขอให้ได้เล่นคือว่าล่ะ <laughs> ขอให้อยู่กับลูกกับหลานโดนๆนะคะพี่น้องคะเอาละค่ะขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับวิไลนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเนาะค่ะพี่น้องคะคือแต่ว่าอันผู้หญิงคนที่มันขนเงินจากอันเยอรมันนี่นะจังใดมันจังบ่คิดว่าซั่นดอกถ้าเขามีผัวอยู่เยอรมันอีหลีอีหลอกระดอกระเดียจังใดเขาจังบ่คิดว่าเขามีกฎข้อห้องข้อห้ามเขามีกฎว่าเอาออกได้เท่านั้นเท่านี้เนาะพี่น้องคะงืดมันก็เลยทำให้ปลาเน่าทั้งปลาเน่าหนึ่งตัวมันเหม็นไปทั้งของค่ะพี่น้องคะเอาละค่ะพอกันไหมเจอกันไหมในคลิปหน้าค่ะ